เจริญพรยามบ่ายทุกๆคนนะ นะมาปฏิบัติร่วมกันนะในบ่ายวันอาทิตย์ นะก็เป็นโอกาสพิเศษ นะที่เราได้ นะทั้งเป็นวันหยุด นะวันสงกรานต์ แล้วก็เป็น นะวันนี้ก็ยังมีความสำคัญ นะวัน ผู้สูงอายุ นะ แล้วก็เป็น นะวันที่เรานั่งสมาธิกันเป็นประจำอยู่แล้วนะทุกวันอาทิตย์ช่วงบ่าย นะเราก็จะใช้เวลาปฏิบัติ ต่อเนื่อง นะสองชั่วโมง นะนับจากนี้เป็นต้นไป นะก็เหมือนเดิมนะ สองชั่วโมงก็ไม่ได้หมายความว่า นะเราจำเป็นจะต้อง ปฏิบัติในท่านั่งตลอดเวลา ก็อาจารย์จะมีสัญญาณ นะระฆังบอก เวลาบ่ายสามโมงครั้งหนึ่ง นะแล้วก็พักสักสิบนาที บ่ายสามโมงสิบนาทีก็มาเริ่มต้นกันอีกรอบหนึ่ง นะผู้ใดที่ จะออกไปพัก นะถ้าอยู่ที่ศรัทธาธรรม นะแล้วก็ลุกออกไปเงียบๆนะแล้วก็กลับมาปฏิบัติกันต่อจนถึงสี่โมงเย็น ส่วนผู้ใดผู้ใดที่ยังคง รักษา สติ ยัง คงรู้สึกว่าการนั่งต่อเนื่อง ไม่ออกไปพักเบรก นะจะ ทำให้สติเรามีกำลัง นะแล้วก็ทรงความ เป็นสมาธิอยู่ได้ นะเราจะไม่พักเบรกก็ได้นะ นะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ปฏิบัติเก่า รู้แนวทาง รู้วิธีการปฏิบัติกันอยู่แล้ว นะเราก็มาใช้เวลา ปฏิบัติไปพร้อมๆกัน ให้การมาปฏิบัติร่วมกัน นะเป็นกำลังใจ ซึ่งกันและกัน นะเพราะว่า ถ้าสังเกตให้ดี นะเวลาเราปฏิบัติอยู่คนเดียว นะจะที่บ้านก็ตาม หรือจะที่ไหนก็ตามเนี่ย กำลังจิตกำลังใจของตัวเราเอง นะส่วนใหญ่ก็ จะ ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ นะมันจะ แพ้ความคิด นะที่จะมา บอกให้เรา นะให้เราเลิกก่อนเวลาบ้าง นะมาเป็นเครื่องทดสอบจิตใจ และส่วนใหญ่เราก็จะแพ้ความคิดของตัวเอง นะเพราะฉะนั้นการมาปฏิบัติร่วมกันแบบนี้เนี่ย มันก็จะ เป็นเครื่องช่วยได้นะ จิตมันจะคิดยังไง แต่หมู่คณะ ครูบาอาจารย์ เพื่อนฝูงยังปฏิบัติกันอยู่ ความคิดเหล่านั้นก็ ทำอะไรเราไม่ได้ นะเพราะว่า พลัง ของหมู่คณะที่มาปฏิบัติร่วมกัน นะมันช่วยส่งเสริมกันอยู่ ก็ เราจึงใช้โอกาสแบบนี้แหละนะ จะเป็นช่วงไหนก็ตามจะเป็นช่วงเช้า หรือจะเป็นช่วงบ่ายแบบนี้ก็ตาม นะถ้าเรามาปฏิบัติร่วมกันได้แบบนี้เนี่ย นะสติของเรามันจะพัฒนาขึ้นไป นะโดยเฉพาะเวลาเรานั่ง แล้วก็ นั่งอย่างต่อเนื่อง มันจะพัฒนาทั้ง ความอดทน นะพัฒนาทั้ง กำลังของสติ และถ้าเราสามารถรักษา อุเบกขาของจิตเอาไว้ได้ นะรักษาความสมดุล ไม่เคร่งเครียด ไม่พยายามมากเกินไป นั่งแบบ เข้าใจ นะจับหลักได้ในการปฏิบัติในท่านั่ง นั่งดู ร่างกายทำงานตามธรรมชาติ แล้วก็คอยสังเกตจิตใจของตัวเราเอง นะว่ายังคง รักษาสมดุลได้อยู่หรือเปล่า นะหรือว่าจิตใจของเรา นะมัน ออกไปคิดนึกปรุงแต่ง ถ้าเรารู้ทัน เราแค่กลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ วางใจเฉยๆได้ หรือว่าเรา คาดหวัง รอคอย อยากได้อารมณ์สมาธิ อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง นะเราก็รู้ทันมันนะจิตที่มัน พยายาม นะที่จะให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ เราก็รู้ทันมันนะอย่าไปเชื่อมัน เรา มีสติกำกับ อยู่เรื่อยๆว่าการปฏิบัติสมาธิภาวนาเจริญสติภาวนาของเราเนี่ย เราจะ ไม่ได้ต้องการอะไรทั้งนั้น เราเพียงแค่มาเรียนรู้ธรรมชาติ จิตที่สงบ ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง จิตที่ยังไม่สงบ ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง มีค่าเท่ากัน นะเราจะไม่ได้ให้ค่าว่า จิตจำเป็นจะต้องสงบเท่านั้น แต่ถ้าไม่ถ้าเราให้ค่าแบบนั้นเนี่ย เวลาจิตมันไม่สงบ นั่งไปตั้งนาน มันก็ยังไม่สงบสักทีหนึ่ง เราก็จะเกิดความเครียด เกิดความรู้สึก หงุดหงิดรำคาญตัวเองขึ้นมา อันนี้ก็แสดงว่าจิตเราเสีย ความสมดุลไปละ นะ เพราะฉะนั้นเราจะวางจิตวางใจสบายๆไว้ตลอดการปฏิบัติ นั่งเฉยๆ ดูเฉยๆ นะเฉยด้วยความเข้าใจ นะมันมีความเข้าใจอยู่ในนั้น มันมีการศึกษา เรียนรู้ กลไกการทำงานอยู่ในนั้น นะเป็นนักเรียน นักศึกษา ศึกษาเรื่องราวของร่างกาย ศึกษากลไกการทำงานของร่างกายและจิตใจ นะที่มันทำงานอยู่ตลอดเวลา นะใช้ร่างกายนี้นี่แหละ นะให้มันทำงานไป ใช้จิตใจของเรานี้นี่แหละ นะที่มัน แสดงธรรมะอยู่ตลอดเวลา นะเราก็จะ เป็นนักเรียนที่พร้อมยอมรับทุกผลการทดลอง ไม่จำกัดว่ามันจะต้องได้ผลการทดลองแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้น มันจะออกมาแบบไหนก็ได้ นะให้เราวางจิตวางใจแบบนี้ จิตจะสงบจะประณีตจะละเอียด จะได้รับความ รู้สึกดีๆเกิดขึ้น ก็เป็นผลการทดลอง ชนิดหนึ่ง ไม่ได้มีความสำคัญอะไร แค่มีประสบการณ์รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นแหละ หรือจิตจะเกิดสภาวะบีบคั้น เจ็บปวด เกิดสภาวะ ไม่สงบดิ้นรน ฟุ้งซ่าน ไม่เป็นไปอย่างที่เราเคยได้รับประสบการณ์ดีๆมา มันก็เป็นผลการทดลองแบบหนึ่งเหมือนกัน นะมันก็เป็น สิ่งที่เป็นความจริง นะเป็นความจริงที่ปรากฏให้รับรู้ เราเป็นนักเรียน เป็นนักวิทยาศาสตร์ เราก็จะยอมรับ สภาวะจิตแบบนี้เหมือนกัน นะ ถ้าใคร รักษา ความสามารถในการยอมรับสภาวะทุกอย่างได้แบบนี้ จิตก็จะ มันจะเป็นยังไงก็ได้ นะเรายังคงรักษาความเป็นผู้สังเกตได้ ไม่ไปขัดเคืองต่อผลการทดลองชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือไม่ไป จมคาดหวังรอคอย หรือยินดีพอใจกับผลการทดลองชนิดใดชนิดหนึ่ง ยังคงเป็นนักเรียนนักศึกษาตลอดไป รู้เข้าใจ และปล่อยวาง นะเราจะรักษา สภาวะความเป็นผู้รู้ผู้เรียนรู้แบบนี้เอาไว้ตลอดการปฏิบัติ นะฝึกปฏิบัติกันไปเรื่อยๆนะ